สวัสดีครับทุกท่านครับตื่นตื่นตื่นมาพบกันอีกแล้วครับวันนี้ก็จะเป็นตอนต่อจากคราวที่แล้วที่เรื่องว่าด้วยโพธิราชกุมารสูตรนะฮะคราวที่แล้วพี่ไก่เกริ่นนำไปแล้วแล้วก็บอกด้วยว่าทำไมหยิบพระสูตรนี้มาเพราะว่ามีการที่พูดถึงการแสดงความคิดเห็นทิฏฐิของคนที่มักจะตอนนี้ยุคนี้เราชอบแสดงความคิดเห็นกันเหลือเกินผิดถูกไม่รู้ว่าแสดงความคิดเห็นไปก่อนบางทีมันก็ตามมาด้วยคำแบบหยาบหยาบบ้าง hate speech ที่เป็นความเกลียดชังอะไรมาอีกอะไร
ก็เป็นเรื่องธรรมดาโลกมันก็ไหลลงอยู่นะตอนนี้
ครับไหลลงต่ำ
มันช่วงช่วง decline อ่าเป็นช่วงที่
อืม
ถ้าเราเป็นชาวพุทธเราก็รู้อยู่ว่าหลังจาก สองพันห้าร้อย
ครับ
เป็นปีที่ จะเริ่ม ที่จะเสื่อมนะคะ
เสื่อม อืม
ตราบใดที่ยังมีพระสัทธรรมคำสอนสอนอยู่เราได้ยินอยู่ก็แสดงว่ายังอยู่
ครับ
แต่ว่าเราก็เห็นสัญญาณแล้ว
อืม
ว่าจริงๆมันก็ลงละลงไปเรื่อยๆ
ฮะ
hate speech ไม่ใช่เรื่องแปลก การอยากด่ากันด้วยคำหยาบคาย
อืม อืม
การให้ร้ายกันขาวเป็นดำอะไรพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เดี๋ยวท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็จะได้ยินไปตลอดนะคะ
ครับ
แม้กระทั่งบางครั้งเนี่ยก็เหมารวมเราไปด้วยก็มีเช่นว่า
อืม
เดาว่าเราน่าจะไปทางไหนก็
อืม
เล่าเล่าเรารวมไปด้วยแล้วก็เล่าถึงว่าอะไรเหมือนเสมือนว่าเราเห็นด้วยไปด้วยอย่างเงี้ย
อืม
พี่ก็ได้พบได้เจอบุคคลมากมายหลากหลากหลายหน้าตา เราก็ รู้ว่าเขา assume อะว่าจริงๆเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อันนี้เราเรานี่หมายถึงพี่ไก่
พี่ไก่
หมายถึงคนเหมารวมพี่ไก่ไปด้วยอย่างเงี้ย
คนเหมารวมไปด้วยว่าพี่เป็นนี่พี่เป็นนั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ถ้าคนไม่ได้ฝึก
อ๋อ
ธรรมะมาไม่ได้ยินพระธรรมคำสอนเขาก็จะ
อืม
เขาเรียกว่าก้าวล่วงไหมพี่ว่าก็ก้าวล่วง
ครับ
ไปเรื่องของคนอื่นโดยที่อยู่ใช้
อืม
assumption อยู่ใช้ทิฏฐิของตัวเอง
อืม ซุบซิบนินทาอะไรอย่างเงี้ยนะเฮ้ยไม่งี้ต้องน่าจะอย่างนั้นอย่างนี้แน่เลย
ไม่ไม่เชิงซุบซิบนินซุบซิบนินทามีอยู่แล้วแต่ว่าเหมารวมให้เห็นด้วย
ฮะ ฮะ
เป็นฝักฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา
อืม ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ในพระสูตรเนี่ยมันก็มีอีกเยอะแยะนะคะแต่เราจะพูดกันเรื่องของความเห็นและ
อืม
ความคิดบางเรื่องที่เราไม่รู้ใครเขาคิดอะไร
ครับ
เราก็ทำไปแบบของเราแบบเราไม่ทราบว่าใครเขาคิดอะไรแต่เราคิดว่าเราทำดี
อืม อืม
เราคิดว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่บางครั้งเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้พี่จะเล่าว่ามีบางครั้งที่ทำไปแล้วมันไม่ใช่อย่างที่ควรจะทำ
ครับ เหรอฮะ
และมีเหตุผลสมควรอย่างไร
คือทั้งทั้งที่เขาไม่เห็นจะมีอะไรผิดเลยเป็นสิ่งที่ถูกต้องควรทำ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันมีอะไรที่ลึกลึกลงไปกว่านั้นใช่ไหม
มันมีอะไรที่ลึกลงไปซึ่งพระพุทธองค์เนี่ย ท่านเป็นสัพพัญญุตญาณใช่ไหมคะท่านคิด
ครับ หลายชั้น
คิดลึกซึ้งคิดหลายชั้นแล้วคิดเพื่อไม่ให้ใครเดือดร้อนเลย
<laughs> ฮะ อ๋อ
ถ้าทำไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ท่านทำอาจจะเกิด
อืมอืม
ชนรุ่นหลัง้มีความเดือดร้อนเพราะสิ่งที่ท่านกระทำเนี่ย
โอ ครับ อืม
พระพุทธองค์ท่านจะไม่ทรงทำ
ผมพอพี่ไก่พูดแบบนี้ผม บางทีเราก็นึกถึงเหตุการณ์หรือหรืออะไรบางอย่างที่อาจจะด้วยด้วยด้วยเจตนาที่ดีอะ
เจตนาด
คำพูดก็คิดว่าดีแล้วเหตุการณ์ที่ทำไปก็คิดว่าเจตนาดีแล้วแต่ว่าผลมันกระทบคนอื่น
ี โดยที่เราไม่ได้นึกว่าจะกระทบถ้าวางไว้ไม่ดีเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ท่านจึงทรงวางพระวินัย
อืม อ่า ครับ
ไว้อย่างแยบคายแล้วทำไมพี่ถึงสนใจที่จะศึกษาเพราะพี่เคยพูดกับพี่แอดว่าพระวินัยเป็นเรื่องของสังคม
อืม ฮะ นั่นน่ะดิคนก็จะงงว่าทำไมพี่ไก่ไปเรียนพระวินัยทั้งที่จะจะบวชสอง
ไม่ได้บวชพระซะหน่อย
สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนี่หรือเปล่าทำไมต้องไปเรียนนะ
ล่ะซึ่งพอเรียนแล้วเราก็เลยไม่รู้เลยว่าเราอยู่ตรงไหนในสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเพราะว่ามันมากมายมหาศาลมันเป็นหมื่นๆข้อ
อ่า เอ้ยในจริงๆในการเรียนพระวินัยนี้เฉพาะพระเท่านั้นไหมหมายถึงว่าเราเรียนแล้วเราเอามาเอามาใช้
ไม่ใช่ เป็นความเข้าใจผิดเลย
เอามา เหรอฮะ
เป็นความเข้าใจผิดเลย
แวะขอแวะตรงนี้หน่อยพี่ไก่คือยังไงเข้าใจผิดคือยังไงฮะ
ได้ ได้ เข้าใจผิดเลยก็คือว่าการเรียนพระวินัยเนี่ยเราจะเห็นบริบทของสังคม ผ่าน คณะสงฆ์ ว่าสงฆ์เนี่ยก็มีกิเลสเหมือนคนนี่แหละ
ครับ
พระพุทธเจ้าทรงห้ามอันนี้ด้วยเหตุผลที่ท่านมี
อืม
เหตุผลของท่านที่ท่านเห็นที่เป็นสัพพัญญุตญาณ
อืมฮึ
แต่พระภิกษุเนี่ยก็จะเลี่ยงบาลีคำว่าเลี่ยงบาลีเนี่ยมาจากเนี่ยพระวินัยนี่แหละ
อ่า อ๋อนี่ ของแท้เลยนะ
ของแท้เลี่ยงบาลีแล้วก็ไปทำอย่างนี้ที่เราใช้กันในในช่วงนี้เนี่ยนะคะก็คือการเลี่ยงกฎหมาย
<laughs> ฮะ ครับ อืม
การเอาคำในกฎหมายที่เราเคยพูดไปเมื่อสูตรที่แล้ว เอาคำพูดที่เป็นพยัญชนะมาพูด
ครับ
แล้วเอาไอ้คำพูดนั้นเนี่ยมาเลี่ยง
อืม
บาลีก็คือเลี่ยงกฎหมายแล้วให้ให้กฎหมายนั้นเป็นสิ่งที่
ครับ
justify
อืม
หรือตราสแตมป์ว่าการตัดสินของใครก็ตาม เป็นการตัดสินที่ถูกต้อง
อืม
โดยที่จริงๆแล้วเนี่ยพระพุทธองค์ในพระวินัยเนี่ยทรงบัญญัติไว้เนี่ย เลี่ยงใช่ไหมเพราะฉะนั้นฉันดักแกหมดเลย
ฮะ อ๋อเรียง
ดักแบบเลี่ยงไม่ออกอ่ะหนีไม่ออกเพราะฉะนั้นกฎหมายที่ดีเนี่ยต้องเป็นกฎหมาย
หนีไม่ออกนะ อ๋อ
แหมพี่ก็ไม่อยากจะใช้คำว่า กฎหมายจารีตอ่ะ
อืม
กฎหมายอย่างของอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ที่เขาทำเป็นจารีตเขาปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลา
อืม ครับ
แล้วก็อะไรที่มันเหมาะสมสมควรที่จะให้คุณไม่ใช่ให้โทษ
อืม
แก่ผู้ที่อยู่ใต้กฎหมาย
ครับ
เนี่ยประมาณนั้น แวะพออย่างอยากถามอะไรอีกจ้ะ <laughs> ซึ่งซึ่งซึ่งพี่ไม่ได้ก้าวล่วงในเรื่องของ
อืม พอแล้วฮะ <laughs>
หลักกฎหมายหรืออะไรก็ตาม เพราะมันเป็นเรื่องของรัฐ
ฮะ
กับเรื่องของศาสนา แต่ว่า ถ้าเอามารวมกัน อันนี้พี่ไม่เห็นด้วยนะ อันนี้พี่เป็นคนหนึ่งแหละยกมือเลยเจตสุภาไม่เห็นด้วย
อืม
เอาศาสนามาอยู่ภายใต้รัฐ
อืม
เพราะศาสนาเป็นเรื่องของศาสนา
ครับ
รัฐเป็นเรื่องของรัฐ ไม่ใช่รัฐคุมศาสนา
อืม
ณ เวลานี้เรากำลังทำอะไรกันค่อนข้างจะงงๆผิดฝาผิดตัวกันอยู่นิดนึง
อืม
พี่แอดไม่แวะ พี่แวะ
<laughs> โอ้ถ้าถ้าถ้าแวะเรื่องนี้อาจจะยาวเลยนะ
<laughs> เพราะมัน มันก็มันก็ต้องแวะนิดนึงตรงที่ว่ามันทำให้สังคมบิดเบี้ยว
<laughs> ครับ
และไม่ให้ความยุติธรรมกับการที่คนคนหนึ่งตัดสินใจออกบวช
อืม
ไม่ว่าจะออกบวชเพื่อด้วยเหตุผลอะไร ออกบวชเพราะว่าสถานะทางบ้านยากจน ออกบวชเพราะว่าจะทำบุญให้พ่อแม่ ออกบวชเพื่อจะหาโมกขธรรมอ่ะสูงสุด
อืม ฮะ
คนเหล่านี้แทนที่จะเข้าไปอยู่ในองค์กร
อืม
ที่ทำให้ได้บรรลุวัตถุประสงค์นั้น แต่กลับมาอยู่ภายใต้ คนที่ไม่ได้เข้าใจตัวพระพุทธศาสนาจริง
อืม อืม
เราต้องยอมรับนะว่าคนไม่ได้เข้าใจตัวพระพุทธศาสนาจริงเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจ
ครับ แล้วก็ความคิดตัวเองไปจับ
ใช่
เอาความคิดตัวเองมาตัดสิน
ในเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆพูดไปก็จะมีเรื่อยๆเลยค่ะว่า
อ๋อเหรอฮะ เอาล่ะเดี๋ยวคงต้องมีสะดุ้งมีกระทบอะไรกันบ้างนะครับ
อืม มันกระทบแน่เพราะว่าพี่เนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะไปไหนในชาตินี้เนาะ
<laughs> ครับ
พี่ก็คงยังต้องเกิดอีกหลายชาติเนาะเพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องพูดตรงๆว่า
ฮะ ฮะ
อะไรพี่ไม่เห็นด้วยในสังคมนี้พี่ก็พูดตรงๆว่าพี่ไม่เห็นด้วยนะคะ
ครับ คราวที่แล้วเกริ่นไว้ถึงว่าเหตุเกิดที่ไหนแคว้นภัคคะเขต
อืม
กรุงสุงสุมาระคิระเพสกะละวัน <laughs> เป็นชื่อที่แบบไม่คุ้นเคยเลยเพ
<laughs> อยากอ่านนักหนานี่ขนาดให้อ่านภาษาไทยนะ
สกะลาวันเนี่ยนะฮะ
โอเค
ก็เป็นเรื่องของโพธิราชกุมารเนี่ยนะฮะ
อืม
แล้วแล้วก็มีเพื่อนเพื่อนรักสัญชิกาบุตรที่จะให้ไป
อืม ค่ะ
นิมนต์พระพุทธเจ้า
ค่ะ ก็ไปทำแล้ว
มาที่ปราสาทใหม่ที่ตัวของตัวเองที่เพิ่งสร้างนะ
ค่ะ ค่ะใช่ก็รับคำนิมนต์แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ฮะ ท่านท่านท่านรับนิมนต์
ท่านรับนิมนต์แล้วท่านก็สั่งไม่ใช่ท่านค่ะ
ครับ
ตัวตัว โพธิราชกุมารเนี่ยก็สั่งว่าให้เตรียม
ครับ ฮะ
ดังนั้นจะมีขาทนียังโภชนียังเราจะได้ยินเยอะ
ครับ
ของเคี้ยวของฉันตางๆใช่ไหมคะ
อืม่ ฮะ
มีข้าวมีขนมอะไรก็ว่าไปนะคะแล้วก็รับสั่งให้อันเนี้ยตัวสำคัญที่พี่กำลังจะพูดเรื่องความเห็น
ครับ อืม ครับ
ปูลาดปราสาทด้วยผ้าขาวตั้งแต่บันไดลงไปเลย
อืมใช่ใช่บันไดขั้นล่างสุดเลยนะขึ้นไปอืม
บันไดขึ้น ชั้นล่างสุด ขึ้นไปที่ปราสาท
โกกะนุตโกกะนุทะปราสาทนี่นะฮะ
ด้วยความ ที่มีความเห็นว่า หรือมีทิฏฐิว่า
ว่า
เป็นการบูชาอย่างยิ่ง
อืม
ใช่ไหมคะ
หมายถึงว่า
การปูลาดผ้าเนี่ย
ถ้าพระพุทธองค์ท่านเหยียบย่ำไปที่ผ้าขาวที่ปูไว้อะไรเงี้ยแหละครับค่อยๆขึ้นไป
ค่ะ ก็เป็นกุศลนะ
อ่า
ที่ได้ได้ท่านได้ปูลาดในสิ่งที่เตรียมไว้
จะเหมือน อันนี้ผมก็เราก็เทียบเคียงกับยุคยุคนี้หมายถึงว่าอันเนี้ยโอ้โหท่านเหยียบมาแล้วเป็นบุญเป็น
ค่ะ
ขลังศักดิ์สิทธิ์อะไรคิดในแง่นั้นไหม
นี่เนี่ยเข้าละเข้าละพี่พี่อาจพูดเข้าละเข้าละขลังศักดิ์สิทธิ์เข้าละเดี๋ยวพี่จะอธิบายอ่ะ
อ๋อเหรอฮะ เหรอเหรอ อ๋อเหรอ อันนี้เราเราคิดแบบคนยุคนี้ไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยยุคเห็นไหมคะก็เป็นเรื่องทิฏฐิอ่ะ
เออนี่ไงเอาความคิดตัวเองไปจับละไปใส่ละแต่ไม่รู้ยุคนั้นด้วยด้วยเจตนาแบบนี้ไหม
เป็นความคิดว่าอ่ะขลังศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะ ท่านก็คิดแบบนี้ ท่านก็คิดแบบนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเบื้องหลังไม่มีในพระสูตรก็คือว่า
อ๋อเหรอฮะ อืม ครับ
ท่านแต่งงานแล้วยังไม่มีลูก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าพระพุทธองค์ทรงเหยียบผ้าขาวเนี่ย
ครับ
โอกาสที่จะมีลูก
หืม
ก็จะมีได้เพราะว่าขลังไง
อื
คนมีบุญญาธิการขนาดนี้
ม ครับ
จะขึ้นมาถึงตรงนี้ถ้าถ้าท่านทรงเหยียบ
อืม
ถ้าท่านไม่ทรงเหยียบเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ลูกแต่คงอธิษฐานไว้
อืม อันนี้เป็นเจตนาซ้อนอยู่
อาจเจตนาซ้อนอยู่อธิษฐานซ้อนไว้
อธิษฐานไว้อ๋อ ครับ
ว่าขอให้ท่านเหยียบทีนี้
อืม
พระพุทธองค์เสด็จถึงเนี่ย
ครับ
ท่านก็ชำเลืองดู ในนั้นใช้คำว่าชำเลืองไหมชำเลืองดู
อืม ครับ
แล้วก็ตุนฮีภาโวอยู่ในสภาวะภาวะที่นิ่ง
ครับใช่
นิ่งนะคะ
ทรงหยุด
ทรงหยุดแล้วก็นิ่ง
พระผู้มีพระภาคทรงหยุด
อ่ะ
โพธิราชกุมารจึงกราบทูลว่า
อืม
นี่ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคทรงเหยียบผ้าขาวเสด็จเข้าไปเถิด นี่ขอแบบนี้เลยเพื่อเป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อสุขแก่หม่อมฉันตลอดกาลนานพระเจ้าค่ะ
ไหมเพื่อเป็นประโยชน์เพื่อการหม่อมฉันเป็นการนะเพื่อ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 หมดมันคนละเพื่อไงของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือเพื่อขึ้นไปฉัน
นี่ ครับอืม แต่พระพระองค์ก็ยังทรงนิ่งอยู่
ค่ะ
ครั้งที่สองก็กราบทูลเหมือนเดิม ก็ยังนิ่งอยู่ครั้งที่สามก็กราบทูลเหมือนเดิม
ต้องสามครั้ง
สามครั้ง
ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นอันนี้พี่แวะได้ไหมขอแวะนิดหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ อะไรฮะ
พอดีพี่ไปกราบพระอนิวมาเมื่อวานนี้
ครับ
ท่านก็สวดให้เสร็จแล้วท่านก็บอกว่า อะไรจบด้วยภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสภาโสติภวันตุเตภวะสัพพมังคลัง
ภาวันตุเต ครับ
แล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยมันก็ต้องมีเอาใจกันบ้าง
อืม <laughs> อ๋อ
ไม่มีหรอกในพระไตรปิฎกอ่ะ เออเป็นเศรษฐีนี่
<laughs> อืม
รวยแล้วจะมาเที่ยวขอขอขอนู่นขอนี่ขอนี่ขอนั่น
อืม
ใครถ้า พระจะที่ไหนจะมีอะไรให้ล่ะ
ฮะ
ก็ต้องอันนี้ไม่ใช่ในพระพุทธศาสนาเราก็ก็ให้
<laughs> ฮะ แต่รู้ว่าอยากได้กันก็ให้
เมื่อกี้พระโพธิราช
ครับ
กุมารท่านก็ขอเห็นไหม
อืม
เพื่อความสุขเพื่อประโยชน์เอออะไรเงี้ยอันนะ
ครับประโยชน์เกื้อกูลเพื่อสุขแก่หม่อมฉันตลอดกาลนาน
อ่าเวลาเราไปวัดไปถวายสังฆทาน
อืม
เราก็ขอใช่ไหม
ครับ
แล้วท่านก็ให้ใช่ไหม
ฮะ
อ่าเขียนไว้เลยเวลาคำถวายสังฆทาน
ฮะ
จงรับภัตตาหารนี้
ครับ
และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข
เพื่อความสุขเพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
<laughs> เป๊ะ
เราก็อ่าเป๊ะ
อันนี้ท่องท่องท่องได้เลยท่อนนี้
ก็ท่านก็มีไว้ให้
แต่แต่พี่ไก่
ปลอบใจ
คือเหตุการณ์ต่อจากนั้นอันนี้เด็ดมากผมว่า
เออ ไม่เหยียบ
นอกจากจะไม่เหยียบแล้ว
หันไปมองพระอานนท์
พระผู้มีพระใช่ทรงชำเลืองดูท่านพระอานนท์
ฮะฮะ
จากนั้นพระอานนท์ได้ทูลตอบพระโพธิราชกุมารว่าพระราชกุมารจงเก็บผ้าขาวเสียเถิดพระผู้มีพระภาคไม่ทรงเหยียบผ้าขาวพระตถาคตทรงเห็นแก่ประชุมชนผู้เกิดในภายหลัง
Keyword keyword
นี่แล้วท่านไม่ท่านไม่ตรัสเองอ่ะใช่ไหมฮะพระพุทธองค์ท่านท่านท่านไม่ตรัสเองด้วย
คือเป็นความงดงาม เป็นความงดงาม
ไม่ปฏิเสธด้วยพระองค์เองไม่ ไม่บอกความเห็นไม่บอกความคิดของของพระองค์
เพราะว่าจริงๆแล้วไม่งดงาม
อืม
มารยาทอันงดงามมันคืองามทั้งกาย
ครับ
รูปกายนี่ก็งามไม่มีทิฏฐิเดี๋ยววันหลังจะหาพระสูตรที่พูดถึงว่าท่านงามยังไงเดี๋ยวนึกก่อน
อืม
แล้วก็ ไม่มีกิริยาอะไรที่จะไป offense หรือทำให้คนอื่นรู้สึกแย่
อืม รู้สึกด้อยรู้สึกว่าพลาดไปแล้วไม่น่าเลยอะไรอย่างงี้ก็ไม่มี
ด้อยอะไรเงี้ย ค่ะแต่ให้พระเลขาแล้วกันเรียกพระอานนท์ว่าท่านพระเลขา
อ๋อ ฮะ
ให้บอกว่าให้เก็บ
ครับ
นะ แต่ว่าไม่ เหตุผลเนี่ยพระอานนท์ท่านให้ถูกแล้วนะ
ครับ
แต่มีคำอธิบายซึ่งวันนี้ไม่ไม่พอคำ
อืม ที่บอกว่าทรงเห็นแก่
ชน
ประชุมชน
ประชุมชน
ประชุมชนอันนี้เป็นคำที่ที่ที่ถูกใช่ไหม
ค่ะ ในนั้นก็ใช้ชนะ
ผู้เกิดในภายหลัง
มหาชน ผู้เกิดในภายหลัง
หมายถึงว่า ประชุมชนนี่หมายถึงมวลชนหมู่ชนหรือว่าอะไร
พระภิกษุ พระภิกษุหรือใครก็ตาม
อ๋อ
ที่เกิดในภายหลังแล้วจะใช้วิธี
แบบนี้
แบบนี้แล้วคนก็จะเห็นว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวนี้ใช้กันเต็มเลย
อ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
<laughs> เอ๊ะแล้วทำไมเรา
ไปต่อ episode หน้าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เรากลายมาเป็นแบบนี้ได้ยังไงอันนี้น่าสนใจมาก
อันนี้ดิฉันก็ไม่ทราบนะคะ
ทั้งที่ทั้งทั้งที่ต้นทางเป็นแบบนี้นะฮะ
อันนี้ดิฉันก็ถึงได้นั่งพูดอยู่นี่ไงคะ
แสดงว่า เวลาผ่านไปนี่เราเข้าใจผิดกันทำผิดแล้วก็คิดว่าไอ้ที่ทำมาถูกแล้วมาตลอดเลยเงี้ย
อันนี้ดิฉันก็เลยมานั่งพูดกล้าหาญนะคะซึ่งแบบว่าใครฟังไม่ชอบใจก็อาจจะมีนะคะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห โอ้โห แค่แค่นี้อ่ะวันนี้
เดี๋ยวให้เหตุผล ครั้งหน้า
จบแค่นี้นะฮะถ้าอยากรู้ต้องฟังกันต่อตอนหน้าครับแต่น่าสนใจมากน่าสนใจ
เดี๋ยวแค่นี้ มีมีเขาเรียกอะไร to be continue นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> To be continue
ค่ะ
ตื่นตื่นวันนี้เวลาหมดแล้วครับพี่ไก่ดรเจษฎา Benz Thonglor และผมแอดชัยวัฒน์ลาไปก่อนนะครับพบกันครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห